รถกระบะตู้ทึบจัดทรงแต่งหล่อพร้อมตู้ใหม่ล้อใหม่ผ่อนอยู่ที่ 5,000 มีอยู่จริงที่นี่กับคันนี้ MITSUBISHI Triton เครื่องยนต์ 2.5 GL ปี 2018 ได้อะไรบ้างและน่าใช้งานยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องเก่งที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้วนะวันนี้มีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนอยู่ที่ 5,000 ย้ำนะครับผ่อน 5,000 กับคันนี้เลย MITSUBISHI Triton ปี 2018 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 GL นะตัวนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกด้วยนะครับสวยๆเลยนะนี่มาดูส่วนแรกเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สวยๆเลยนะครับไฟหน้าแจ่มๆเป็นระบบไฟฮาโลเจนนะโคมไฟ multi-reflector พร้อมกับไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวมีในตัวด้วยนะครับ ในส่วนใบหน้าเป็นใบหน้าสีเทาสีเดียวตัวรถเลยนะนี่ช่องรับลมก็จะเป็นรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะครับสภาพสีดีๆเดิมๆฝากระโปรงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะสวยๆเลยสีไม่มีไม่บอกว่าไม่มีประวัติชนมาเลยนะครับ ไม่มีรอยชนไม่มีรอยเบียดมาอย่างใดเลยนะลักยิ้มไม่มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องว่าห้องเครื่องสภาพเป็นยังไงนะครับคันนี้ปี 2018 เลยนะ นี่ Mitsubishi นะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail DID นะนี่คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ แบบว่าอย่างดีเลยนะใหม่ๆนะครับ ในส่วนของเครื่องก็สภาพสวยๆเลยนะจุดแต้มมาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ นี่ หม้อน้ำใสๆนะ หม้อน้ำใสๆ นี่ที่กรองอากาศก็ยังมีอยู่นะครับคันหน้าน็อตไม่มีการขันไขนะครับกระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะ สวยๆเลยปี 2018 สีเทาสวยๆเลยนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ ยางซอฟนะครับยางกันกระแทกก็ยังมีอยู่เลย เม็ดอาร์คเดี๋ยวพามาดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานก็ยังคมๆสวยอยู่เลยนะครับ นี่ คมสวยมากเลยฝากระโปรงนะครับอาจจะมีแบบว่าถอดทำสีไปบ้างแล้วแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอาจจะบอกว่ามีเศษหินเศษอะไรกระเด็นใส่เท่านั้นเองนะไม่มีการเปลี่ยนมาอย่างใดแน่นอนเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับคันนี้คุ้มค่าจริงๆเครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับ ปี 2018 ด้วยไมล์น้อยรถใช้งานจริงนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่า มาที่ล้อกันบ้างคันนี้นะครับได้ล้ออะไรคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก TC-005 นะครับเบิกใหม่ให้เรียบร้อย4วง4เส้นเลยนะพร้อมกับยางปีใหม่ๆนะครับ 2023 เลยนะนี่ ซุ้มล้อแบบว่าไม่มีรอยสนิมคราบขี้โคลนไม่มีเลยนะครับสวยๆกันเลยนะไฟเลี้ยวมีให้ในตัวนะครับอยู่ที่แก้มซ้ายแก้มขวานะใช้งานได้ปกติเลยกระจกมองข้างสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับที่จับก็สีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของประตูกันบ้างประตูนะครับเป็นประตูเดิมๆนะสังเกตที่เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คพร้อมกับน็อตนะยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คยังกลมๆสวยอยู่เลยนะครับยางขอบประตูคือแบบว่าใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีเสื่อมสภาพที่สำคัญคันนี้นะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของขอบประตูกระดูกงูกันบ้างเลยนี่ เดิมๆครับ เดิมๆมากๆนี่สวยๆเดิมๆสีคือแบบว่า เสมอกันนะครับไม่ได้การถูกแบบว่าเปลี่ยนมาแน่นอนไม่มีการถูกชนข้างมาอย่างแน่นอนนะ ประวัติไม่มีนะพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวหรือว่ากรอไม้นะครับเราซื้อขายกันด้วยใจจริงๆมากันต่อที่ตู้ทึบเราได้เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับขนาด2 เมตร 10พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วด้วยตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่มือจับนะครับแบบว่า ด้านข้างสำหรับแบบว่าที่บอกว่าเอาไปทำอะไรนะเปลี่ยนเป็นตู้แบบว่า ขายของตู้แบบว่าพุ่มพวงนะครับตรงนี้ก็สามารถแบบรับของได้ นี่แต่ตรงนี้นะเราเป็นตู้ทึบอลูมิเนียมตัดมาให้ใหม่ตรงรุ่นแล้วด้วย มาดูในส่วนของล้อหลังล้อหลังก็จะได้เป็นล้อแม็ก TC อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับ พร้อมกับยางปีใหม่ๆนะแม็กขอบ18นะครับพร้อมกับน็อตสีฟ้าเบิกให้ใหม่ทุกเส้นนะไม่ว่าจะเป็นแม็กเราก็เบิกให้ใหม่ยางเราก็เบิกให้ใหม่นะผ่อน 5,000 ได้ของแถมจุกๆไปเลยไม่ว่าจะเป็นแม็กยางตู้ของแถมมูลค่าครึ่งแสนแล้วที่พูดไปนะ มาดูในส่วนของ นี่กันบ้างไฟท้ายนะครับก็จะติดทุกดวงเลยนะตรงไฟท้ายก็ติดไฟฉุกเฉินก็ใช้งานได้ไฟถอยก็ใช้งานได้ปกตินะครับด้านบนใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกัน นี่ ในส่วนของฝาท้าย โลโก้ยังอยู่ครบนะครับไททันนี่มิตซูบิชิยังอยู่ครบเลยนะไม่มีการแบบเอาออกไปไหนเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตู้ก่อนที่จะเปิดนะตู้ของเราเป็นตู้ตัดใหม่นะครับสังเกตตรงนี้เลยนะสติกเกอร์ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับนี่ยางสะท้อนแสงสีเขียวสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปดูข้างในเลยว่าภายในกว้างขนาดไหนนะครับ น้องเก่งขออนุญาตเปิดก่อนนะ นี่ ภายในนะครับเราได้บุไม้อัดหนา4 มิลนะครับ4ด้านมาให้แล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนข้างบนนะแล้วก็ด้านตรงนี้นะครับไม่ทะลุนอกตู้แน่นอนไม่ทะลุนอกตู้แน่นอนนะแม็กเป็น Mitsubishi ไลแม็ก liner แม็ก liner ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนสังเกตมาดูที่น็อตเลย น็อตตรงนี้นะครับไม่มีการขยับเลยนะ เพียรมินดูได้เลยไม่มีการขยับน็อตสวยๆกลมๆนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ในส่วนน็อตของตรงนี้ก็ไม่มีแบบว่าขันไขนะกระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะครับสภาพอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะคุ้มค่าใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆคันนี้ รถสวย แต่งให้ครบของแถมมูลค่าเกือบ ครึ่งแสนอะตีไปครึ่งแสนเลย มูลค่าของแถมที่ให้ไปนะครับพร้อมกับผ่อนเบาๆได้รถปีใหม่ๆ 2018 ไปด้วยนะคันนี้เอาไปวิ่งงานขนของคือแบบว่า ไม่มีขาดทุน เติมน้ำมันไปได้เลยที่สำคัญคันนี้ให้ดูก่อนเลย เราเสริมแหนบมาให้ด้วยนะ นี่เสริมแหนบเป็นตับๆเลยนะครับนี่ เสริมแหนบมาให้เรียบร้อยนะครับแหนบหนาๆนะยางอะไหล่อยู่ครบด้วยแหนบหนาๆยางอะไหล่อยู่ครบนะครับตู้ตัดใหม่ตรงรุ่นนี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในกันบ้างนะครับห้องโดยสารว่าสภาพเป็นยังไงนะเท่าที่ดูเผินๆนี่คือแบบว่าโอเคมากๆเลยเดี๋ยวพาไปสัมผัสเดี๋ยวพาไปดูกันเลยไปดูเลยครับ เรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับเข้ามานั่งนี่คือแบบว่าสบายมากเลยนะเบาะนุ่มๆนะครับห้องโดยสารกว้างมากๆเลย มาพร้อมนี่เลย กระจกไฟฟ้าออโต้สะดวกสบายตอนขึ้นทางด่วนไม่ต้องมัวหมุนให้เมื่อยมือเลยนะครับปี 2018 แล้วนะคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย power airbag 2 ลูกหน้านะครับหรือ 1 คู่หน้าเท่านั้นเองนะมีตัวพวงมาลัยคนขับกับตรงนี้นะครับ airbag 2 ลูกสะดวกสบายปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ ระบบวิทยุนะครับเป็น MP3 CD ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย มีที่เสียบสายแจ็คมาให้พร้อมนะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะ ปุ่มแคลกนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะ แอร์เย็นมากๆเลยบอกเลยนะคันนี้ มาพร้อมกับช่องเสียบ USB ด้วยนะครับ ที่ชาร์จไฟสำรองหรือจะ adapt เป็น ที่สูบบุหรี่ที่เขามีให้อยู่แล้วก็ได้นะครับ เราไม่ต้อง adapt ก็ได้ นี่พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ เบรกมือใช้งานได้ปกติ เบาะหนังสีเทานุ่มๆ เด้งๆเลยนะครับ สามารถปรับได้นะนี่ปรับเดินหน้าถอยหลัง ปรับเอนก็ได้เนี่ย สะดวกสบายเลยเห็นอะไรข้างหลังไหม เนี่ยให้พี่แอดมินส่องไป มาพร้อมกับแม่แรงนะครับ แม่แรงคือแบบว่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในกรณีฉุกเฉินที่รถยางแตกยางรั่วนะครับ ไปต่อไม่ได้ อุปกรณ์มีให้ครบนะ ไม่ว่า เราได้มายังไงนะ ให้ไปอย่างนั้นเลย ไม่มีแบบกั๊กไม่มีเก็บแน่นอนแถมให้อีกด้วย อันไหนไม่มีเอามาใส่ อันไหนไม่มีเราซื้อเปลี่ยนให้มันหมดเลยสำหรับคันนี้นะ มีแม่แรงมาให้เราก็ให้แม่แรง ถ้าไม่มีล่ะ เราก็ซื้อมาให้ไม่ต้องห่วงนะครับ สะดวกสบายมาก ดูแลกันแบบใกล้ชิดนะครับ มาพูดกันถึงส่วนของด้านบนกันบ้าง ด้านบนนะนี่ตรงนี้จะเป็นที่บังแดดนะ ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยปากกาไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ในส่วนของด้านบนตรงนี้นี่ ไม่มีรอยเจิมผ้ายงผ้ายันไม่มีนะ ไฟส่องแผนที่ ก็ติดครบทุกดวงนะ นี่สวยๆเลย ภายในคันนี้คือบอกว่าดีมากๆนะ ที่สำคัญก่อนที่จะไปสรุปราคาขอบอกกันเลยว่าคันนี้ไมล์แท้ 95,000 โลนะ 95,000 โลไมล์แท้มากๆ เข้าศูนย์ไประยะระยะเช็คศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับ เอกสารก็ยังมีนะ นี่ เอกสารยังอยู่ครบนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าคันนี้ราคาที่เท่าไหร่และผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เก่งก็เกริ่นๆว่าข้างหน้าคลิปแล้วแหละว่าผ่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลยสรุปกันอีกทีไปเลยครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับตามที่น้องเก่งแจ้งไปเลยนะกระบะตู้ทึบผ่อน 5,000 ผ่อน 5,000 และราคาตัวจริงเขาเท่าไหร่ราคาจริงๆของเขานะครับสำหรับคันนี้ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.5 GL ปี 2018 จบปี 2018 เกียร์ธรรมดา 5 สปีดคันนี้ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทราคาป้ายแดงอยู่ที่ 500,000 ต้นๆ 520,000 นะครับที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราจัดให้อยู่ที่ 339,000 บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองตกวันละ100กว่าบาทนะครับตกวันละ100กว่าบาทได้ตู้ใหม่แม็กใหม่ยางใหม่มูลค่ารวมกว่าครึ่งแสนที่นี่นะครับใครสนใจโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งเลยนะครับที่เบอร์ 082-708-1116 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์มีช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเพจหลัก Facebook ที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ Line Official นะครับที่ @ldcar วันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับรถกระบะตู้ทึบผ่อน 5,000 คันนี้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ